อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะ มัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มหากรุณิโกนาโถหิตายสาปปานินังปุเรตวาปาลมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสาจวาเจนะโหตุเมจยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปันลังเก สีเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตัง สุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุจิตังพรัมมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปาณิทิเตปทักขินาปทักขินา นิกตวานลพันตเทปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาสุทิภวันตุเต นะโมพุทธายะนะมะปะทะจะภะกสานะมามานานะอานานะอุนา อูอูอาอีโออาอีอาอีโออีอาอีอาโออีอามะอีอาอูอูอาอีโออาอีอาอีโออีอาอีอาโออีอามะอีอา อูอูอาอีโออาอีอาอีโออีอาอีอาโออีอามะอีอาอนันตจักวาลานังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังอนันตจักวาลานังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังอนันตจักวาลานังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆัง นะโมโพธิสัตโตคันจิมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันจิมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันจิมายะอิติภควา เสภูเต เสภูเต วาย พยัคเคนาเกวิเสภูเตพยัคเคนาเกวิเสภูเตพยัคเคนาเกวิเสภูเตมยเคนาเเกวิเสภูเต พยัคเคนาเกวิเสภูเตนาเกนาเกวิเสภูเต พยัคเคนาเกวิเสภูเตอัปปมังเอตัมมันเตเลเตอมันตเลภูเตอมันตเลเต พยัคเคนาเกวิเสภูเตพยัคเคนาเกวิเสภูเต มหิงสีมหิงสาพยัคเคนาเกวิเสภูเตโอนันทิโกนันทิพยัคเคนาเกวิเสภูเตพยัคเคนาเกวิเส สิวะโคนันทิเกนาเกวิเสภูเตสิวะโคนันทิพยัคเคนาเกวิเสภูเตพยัคเคนา วิเสภูเต พยัคเคนาเกวิเสภูเตพยัคเคนาเกวิเสภูเตพยัคเคนาเกวิเสภูเตโอมสิวะโคนันทิพยัคเคนาเกวิเสภูเตโอมสิวะพยัคเคนาเกวิเสภูเตโอมสิวะพยัคเคนาเกวิเสภูเตโอมพยสิวะพยัคเคนาเกวิเสภูเตโอมสิวะพยัคเคนาเกวิเสภูเตโอมพยัคเคนาเก โอมสิวะพยัคเคนาเกวิเสภูเตโอมสิวะพยัคเคนาเกวิเส โอมสิวะพยัคเคนาเกวิเสภูเตโอมพยัคเคนาเกวิเสภูเตโอมสิวะพยัคเคนาเกวิเสภูเต ฉัพพันนลังสียังปตวีเสตลัตนังมหาปุญญังมหาลาภังมหาโชคมหาลาภมหาเดชมหาอำนาจมหาบารมีสัพพบารมีมหาบารมีภวันตุเม โอมพุทธศิวะโกนันทิ โอมพุทธศิวะพยโคนันทิพยเคนาเควิเสภูเตโอมศิวะโกนันทิพยเคนาเควิเสภูเตโอมศิวะพยเคนาเควิเสภูเตโอมศิวะโคนันทิพยเคนาเควิเสภูเตโอมศิวะพยเคนาเควิเสภูเตโอมศิวะพยโคนาเควิเสภูเต อิมินาปุญญกัมเมนาอุปัชฌยาคุณุตตราจาริยุปการาจามาตาปิตาจยาตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชา เพื่อวันตานาลาปิจะธัมมมาลาจะอินทาจะตุโลกปาลาจะเทวตายาโทมิตามนุสสาจะมัจจัตกาวิกาปิจาสเพสตาสุขีโหนตุปุญญานิภกตานิเมสุขังกติวิตังเตนตุขิปังปะเปตวมตัง อิมินาปุญญกาเมนะอิมินาอุทิเสนะจากิปะหังโสเปเตวาตันุปทานาเจตานังอิสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานโตมะมังนุสันตุสัพพตาเยวะยถาจโตภเวภเวอุจุจิตังสติปัญญาสันเลโควิยัมหินามาลาลาพันตุโนกสังกตุนจวิเยสุเมพุทธาธิปาวโลนาโถตโมนาโถวลุตโมนาโถปเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโลมะมังเตโสตมานุภาเวนะมโลกสังลพันตุมาสิทธิมัตุสิทธิมัตุสิทธิมัตุ นะลองจิตโมโลมใจ สังโฆหลงไหลใส่ใจด้วยพุทโธ พุทธมะอาโอ ปฏิปฏิปฏิตัมมันตาลิกติอาอันเตอันติยาอาอุมันเตอุโมอันเตโยโมอันเตอุโมอันเตอุโอโมอันเตอุโอโมอันเต ยัคเคนาเคอุเสปุเตโกนันทิปยัคเคนาเคอุเสปุเต อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆนามามิ อมนุษย์ทั้งหลายอย่าสู่พ่อ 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 มนุษย์โสมนุษย์สาตาสีตาสาอมนุษย์ทั้งหลายอย่าสู่พ่ออมนุษย์ทั้งหลายอย่าสู่พ่อ อมนุษย์ทั้งหลายอย่าสู่พ่อ นะลมจิตโมลมใจสังโฆลงไหลใส่ใจด้วยพุทโธ นะลมจิตโมลมใจ สังโฆลงไหลใส่ใจด้วยพุทโธ อมนุษย์ทั้งหลายอย่าสู่พ่อ ปฏิโสโลละปฏิเสวามิปฏิโสโลละปฏิเสวามิปฏิโสโลละปฏิเสเวมิว่ามนุษย์ทั้งหลายอย่าสู่พ่ออมนุษย์ทั้งหลายอย่าสู่พ่ออมนุษย์ทั้งหลายอย่าสู่พ่อพุทโธพุทโธพุทโธ